สวัสดีครับผมฟินิกซ์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดัด ลิ่มคีย์นะครับ ก็ บางทีที่เราซื้อคาลิมบ้ามาแล้วอาจจะเจอปัญหาที่จากการขนส่งที่ทำให้ ก้านคีย์หรือลิ่มเนี่ยมันอาจจะคดงอไปบ้างครับบางอันต่ำบางอันสูงนะครับก็จะมีเทคนิคในการ ดัดให้มัน สูงขึ้นหรือต่ำลงโดยที่ไม่ต้องถอดออกมานะครับดูอย่างตัวนี้นะครับตอนที่ผมประกอบเสร็จปุ๊บแล้วมันไม่ไล่ระดับนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามีวิธีการซึ่งเป็นธรรมชาติของมันอยู่นะครับใส่เข้าไปมันอาจจะไม่เป๊ะอย่างฝั่งเนี้ยมันโอเคอยู่ แต่ลองดูฝั่งเนี้ยซึ่งเราต้องใส่เสร็จปุ๊บเราต้องแก้ไขนะครับ จะเห็นว่า3อันสุดท้ายเนี่ยคีย์ที่3จะต่ำลงแล้วก็คีย์ที่4คีย์ที่4จากริมมันจะโดดขึ้นไปนะครับ มีคีย์ที่4กับคีย์ที่6จากริมนะครับเดี๋ยวไอ้ที่สูงขึ้นมาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดัดลงโดยที่ไม่ต้องถอดนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการ ต้องแยกเป็น2ส่วนนะครับก็คือการ ดัดให้มันต่ำลงกับดัดให้มันสูงขึ้นนะครับในที่นี้มี2อันที่ผมจะเอาให้ มันต่ำลงเนี่ยก็จะดัดอันที่4กับอันที่6นะครับใช้อันนี้นะครับอันดับแรกถ้าจะเอาให้มันต่ำลงต้อง เราจะมีคีมกับค้อนจูนเสียง2อย่างนี้นะครับแล้วก็ อีกอันนึงเพื่อป้องกันการเป็นริ้วรอยแล้วก็ใช้ผ้าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ตอนที่เราจะกดให้มันต่ำลงต้องใช้ค้อนจูนเสียงด้านนี้นะครับด้านที่เป็น แหลมๆนี่นะ แล้วก็ใช้ผ้านะครับ เดี๋ยวดูอันตัวนี้นะครับคีย์นี้นะครับคีย์นี้ นะครับเห็นไหมมันสูงขึ้นมานิดนึง สูงขึ้นมานิดนึงผมก็จะใช้ผ้า รองแบบนี้นะครับ เห็นชัดไหม เอามาใกล้นะครับลองแบบนี้ แล้วก็ใช้ค้อน ตัวนี้นะครับปลายมัน นะครับแล้วเราก็ออกแรงกดที่เนี่ยตรงด้านบนเนี่ยจับนิ้วโป้งไว้เงี้ยครับแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ กดแช่ไว้สัก5วินาทีนะครับอย่าเพิ่งกดเยอะเกินไป อย่าเพิ่งกดเยอะเกินไปเพราะบางทีกดเยอะเกินไปปุ๊บ ลงมาแล้วครับโอเค นี่ ระดับเสมอกันแล้วถ้ามันแอนโดดขึ้นไปมากเราก็กดเยอะหน่อยแต่ถ้ามันไม่มากก็ค่อยๆกดเดี๋ยวมันจะกลายจากสูงจะกลายเป็นต่ำลงไปนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวดูอันที่4นะครับอันที่4ต้องกดลงนิดนึง นะครับก็ใช้ผ้ารองแบบนี้ นะครับแล้วก็นี่ออกแรงกดโดยใช้นิ้วโป้ง จับด้านปลายมันนะครับแล้วก็ด้านแหลมๆนี่สอดเข้าไป แต่ก็ต้องระวังนะบางอันถ้าเกิดเนี่ยตรงนี้น็อตถ้าเขายึดมาไม่ดีเนี่ยมันอาจจะถอนขึ้นมาได้นะครับ เนี่ยแล้วก็กดลงไป ค่อยกดแบบกดแช่ไว้สัก5 วินาทีครับ แต่ถ้าคีย์แข็งมากๆก็ยากนะ ปึ๊บนะครับ ต่ำลงมาแล้วโอเค ต่ำลงมาทีนี้ มาดูวิธีการถ้ามันต่ำลงไปแล้วเราจะให้มันสูงทำยังไง ดูอันที่3นะครับดูคีย์อันที่3นี่นะครับ เนี่ยมันงุ้มลงไปนิดนึงเห็นไหมมันควรจะขึ้นมาหน่อยหนึ่งอันเนี้ย ใหม่ อันเนี้ย ครับ อันเนี้ยมันต่ำลงไป นะครับเดี๋ยวผมจะให้มันสูงขึ้นทำไงนะครับทีนี้ต้องใช้คีมนะครับถ้าการเนี่ยต้องใช้คีมตัวนี้กับผ้านะครับ แล้วก็ตำแหน่งในการคีบนะครับ ตำแหน่งในการคีบเนี่ยสมมติอันที่3เนี่ย จะต้องให้มันเข้าไปลึกถึงโคนอย่างเงี้ยครับช่วงเนี้ย นะครับ อย่าลืมใช้ผ้า นะครับ ให้ส่วนปลายของคีมอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเรากด ออกแรงกดตรงนี้ลงแต่ว่าช่วงนี้มันจะแอนขึ้นปลายมันจะแอนขึ้นนะครับ ค่อยๆทำอย่าไปทำเยอะทีเดียว นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมาจูนเสียงใหม่นะเพราะมันจะมีการขยับ เนี่ยออกแรงกดไปที่ตรงปลายนี้นะครับแล้วก็ยกตรงนี้แอนขึ้น ครับเพราะว่าช่วงที่เราต้องการให้มันยกขึ้นคือตั้งแต่ ตรงโคนหมอนมันนี่เลยนะครับ โอเคขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว เห็นหรือเปล่าเห็นมัน เนี่ยครับมันไล่ระดับแล้วตรงนี้ต่ำสุดแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาไล่มา แล้วลองเล่นดูนะครับว่ามัน smooth ได้ยัง แต่ตอนนี้มันไหลออกมาเนี่ย ก็เดี๋ยวก็จูนเสียงใหม่นะครับ เนี่ย ได้แล้วนะครับสรุปถ้าเราจะทำให้มัน แอนขึ้นนะครับต้องใช้คีมตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราจะทำให้มันต่ำลงต้องใช้ปลายค้อนตัวนี้นะครับ โอเคเป็นเทคนิคในการดัดลิ่มคีย์โดยที่ไม่ต้องถอดออกมานะครับ ไม่ต้องถอดออกมาเพราะว่าข้อดีของมันก็คือเราค่อยๆทำทีละหน่อยแล้วเราก็กะได้แต่ถ้าเราถอดออกมาแล้วเนี่ยเราจะ ไม่รู้ว่าต้องดัดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ต้องใส่กลับเข้าไปถ้ามันไม่ได้ก็ต้องถอดออกมาอีกใช่ไหมครับแต่อันนี้ไม่ต้องเลยนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับเป็นทริคดีๆจากฟินิกซ์ครับผม ขอบคุณครับ